Cutting first. Cutting. ไปหน้า cutting. วันนี้พาเด็กน้อยมาขยายพันธุ์โหระพานะคะ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งแก่ๆแบบนี้แหละไปปักใหม่นะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่ เมื่อก่อนตอนที่นี่มาอยู่อินเดียใหม่ๆเลยนะ โหระพาแบบหายากมากเลยนะคะ แบบไม่มีกินเลยอะ เหลืออยู่นิดนึงจะทำยังไงนี่ก็พยายามเนาะ เอานิดเดียวนั่นแหละ แล้วก็แค่เนี้ย แค่เนี้ย แค่นี้จริงๆ แล้วก็นี่ก็เอาตัดอะ พยายามประคบประหงม <laughs> รักเหมือนลูกในไส้ <laughs> เอาไปปักนะคะ ปักสุดท้ายขึ้นมาเฉยเลย จนมีโหระพากินทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้ก็มีโหระพาแบบกินแบบไม่อดนะ แต่เราต้องอาศัยว่าเราต้องขยายพันธุ์เขาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่ขยายพันธุ์เขามีสิทธิ์ที่จะหมดเลยนะคะ เด็ดไปเรื่อยๆ พาเด็กน้อยมาช่วยสองคน น้อยมาช่วยสองคน สอนให้เขาได้ปลูกนะคะ อินเดียไม่กินโหระพานะ ใบกะเพรา ใบโหระพานี่จะไม่มีนะคะ อินเดียไม่นิยมกินนะ ถ้าเราอยากกินอะไร เราก็ต้องปลูกเองนะคะ ที่บ้านเขาไม่มีเราก็ต้องปลูกเอง แต่ว่าพวกผักเมือง ก็แตงกวากะหล่ำอะไรอย่างเงี้ย บ้านเขามีเยอะอยู่นะคะ เขากินนะ แต่ผักพวกเนี้ยเราต้องรักษาเองนะคะ รักษาแล้วก็ปลูกเอาเอง ไม่งั้นหมดพันธุ์ พอหมดพันธุ์ไม่มีอะไรกินนะ Flower cutting.
เอากิ่งแก่ๆมันไป ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ผักพวกนี้เลยปลูกขึ้นง่ายหน่อย เราพอได้มีกินหน้าแล้งนะ เราขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะคะ หน้าแล้งก็ได้มีกิน ปีนี้ไม่อดโหระพาเลยนะ ไม่อดเลยโหระพา ดีมากเลยอะ่ะ มีให้กินตลอดปีเลย ถ้าเราปลูกไว้ ต้นนี้ก็แก่ๆแล้ว เป็นดอกเยอะแยะไปหมด หักออกซะบ้าง แปลงเราก็ได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงเนี่ยให้ลุงเตรียมพร้อมมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ใส่แปลงไหนดีอะแปลงนี้ดีกว่าไหม อันนี้ไหม นะ ผักอะไรที่อินเดียไม่มีเราก็ต้องปลูกกินเองนะคะ เหมือนพวกผักกาดอะไรพวกเนี้ย ผักบุ้งเหมือนกันผักบุ้งคืออินเดียเขาไม่กินเนาะเราก็ต้องปลูกต้องรักษาเอาเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกะเพรา กะเพราของเราก็เยอะแยะเลยนะตอนนี้ ไม่อดนะคะ ไม่อด อินเดียไม่กินนะคะกะเพราอินเดียไม่กินนะเราก็ต้องปลูกไว้แบบนี้นะคะเนี่ย ปลูกไว้แบบนี้เลย ไม่งั้นไม่ได้กินนะคะ ส่วนมากใบกะเพรานี้อินเดียเขาจะนิยมเอาไปบูชาเนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยอะ บ้านเขาเอาไปบูชานะคะเขาไม่ได้กินนะ คนไทยกินใบกะเพราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องปลูกเอาเองนะคะ เต็มไปหมดเลยดีใจจังเลย ไม่อดกะเพรา ก่อนหน้านี้กะเพราสีขาวนี้เคยขาดพันธุ์ไปช่วงหนึ่งนะแต่มันก็แตกออกมาอีกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเมล็ดดอกอะไรที่ปลิวอยู่แถวนี้นะคะ ก็ขึ้นมาเฉยเลย เมื่อก่อนจะมีแต่ใบกะเพราสีแดงนะสีแดง ซึ่งเราไม่ค่อยนิยมกินนักเท่าไหร่แต่ก็แก้ขัดได้นะคะ แต่ตอนนี้ใบกะเพราขาวของเราขึ้นมาเพียบเลย ไปแล้วน้องๆเราเริ่มแล้วเนี่ย ได้สอนให้เขาปลูกนะ ถ้าไม่สอนให้เขาปลูกเขาก็ปลูกไม่เป็นหรอกเพราะว่าบ้านเขาไม่กิน <laughs> พอได้มีกิน เออ ใช้ได้เลย อันนี้ cutting first ทันที อากาศดีมากเลยเนาะ เป็นเม็ดฝนหน่อยแต่ว่าก็โอเคอยู่ ลมดีมากเลยอะ ที่จริงเอาเสียบเอาก็ได้นะ เอาเสียบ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 ไปเลย ไม่ต้องขุดหลุมหรอก นี่เสียบแบบนี้ นี่เสียบแบบนี้ นี่ looking มาดามนี่ นี่มาดามนี่เสียบไปแบบนี้ เออ พูดกันไม่ใช่รู้เรื่องนี่ แต่ก็ทำงานกันได้อยู่ อาศัยความเคยชินนะคะ เออ เอาปลูกไป ปลูกไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ได้ลงดินแค่นั้นเอง เอาลูกเอา นี่ เออ flower cutting เดี๋ยวเดินมาดูเสาวรสหน่อย เสาวรสก็ตายหมดเลย โดนแล้งตายหมด ไม่มีเหลือเลยอะ ดูอะ ก่อนเป็นกำเลยตรงเนี้ย เป็น ตายหมดเลย ไม่มีเหลือ เสาวรสนี่น้องคนที่อยู่อีกโรงงานหนึ่งนะ เขาเอามา เอาเม็ดมาให้นะ แต่เราก็รักษาไม่ได้ดูดิ <laughs> เขาอุตส่าห์เอามาให้ ว่าจะได้ปลูกแล้วขึ้นต้นขนุนต้นนี้ สุดท้ายมันก็ปลูกไม่ขึ้นนะคะ โอเค ไป ได้แล้ว ปลูกไว้สักร่องก่อนนะคะ อีกร่องนึงเดี๋ยวเราจะเอาต้นหอมมาใส่เนาะ เนี่ย สองร่องเนี้ย สองร่องเนี้ยว่าจะเอาต้นหอมมาใส่ ต้นหอมเราก็ไม่ได้กินเลยนะเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันติดช่วงหน้าแล้งแล้วอากาศร้อนมาก ปีนี้ร้อน ร้อนผิดปกติ ร้อนมาก ร้อนยาวด้วย แล้วก็ปลูกไม่ขึ้นนะคะ เราก็อดต้นหอมไป <laughs> เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใหม่ อุ้ย ฟักทอง อุ้ย ฟักทอง ฟักทองกับมะระเนี่ย สวยๆ เนี่ย มีลูกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปดูข้างในดิ มันเป็นซุ้มอยู่ในเนี้ย ซุ้มนี้ไม่กล้าเดินเลย กลัวงูมากเลย เอา โอ้ย ดูความร้าง <laughs> ดูความร้าง แกฟูเอ้ย สเต็กเอ้ย อ๋อ มีลูกนู่น มีลูกฟักทองนู่นน่ะ นู่นน่ะ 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 แซนที่เนาะ Small size เออ มาระมาระ มาระ Inform ใบหญ้าคลิปมาระหน่อยนะ นู้นนู้นมาระนู้น มาระมาระ โอ้มีมะระนะคะ ไม่กล้าเข้าไปนี่ไม่กล้าเข้าไปหรอก กลัวงูอะในเนี้ยเนี่ย งูอยู่ใต้นี้แล้วซวยเลย <laughs> มันชอบอากาศเย็นๆนะนอนแบบโอ้ผดอยู่แล้วสักตัวหนึ่งแล้ว วิ่งไม่ทันเด้อ ฟักทองก็มีนะ ฟักทอง ฟักทองอ๋อ name name นะ yellow color บุมบุรไก่บุมบุรไก่ นั่นน่ะ small size small size ครับ ลูกเล็กนะคะ มีอยู่มีอยู่ เราจะได้กินอยู่ถ้าลิงไม่เห็นนะ แต่เดี๋ยวเราจะให้ตะลุงมาเก็บมะระให้เราก่อนนะ หัวไหลไปแล้วน่ากลัว เด็กน้อยเราก็สำรวจ เสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผักเราไม่มีเราก็อาศัยว่าปลูกเอานะคะ ข่าก็ไม่มีนะบ้านเขานะ อาจจะมีแต่ว่าเราหาไม่เจอ เราอาจจะ ยังไงอะ หาที่ปลูกก็ไม่เจอ เพราะว่าเขาไม่นิยมกินข่าเนาะ เราก็ต้องปลูกเอาเองข่าตะไคร้เนี่ยใบมะกรูดเขาก็ไม่กินนะ มีนะมีเด็กบอกว่ามีแต่ว่า คือเขาไม่นิยมกิน ค่ะอยู่อินเดียก็ไม่ได้ง่ายนะคะ บางอย่างก็เราต้องขนมาจากไทยล้วนๆเลยนะคะ มี ไอผู้ชมบางท่านนะคะ ผู้ชมบางท่านถามนี่ว่าอยู่อินเดียสนุกไหม สนุกก็สนุกนะคะ สนุก แล้วก็งานก็ต้องทำนะคะ <laughs> ไม่ใช่มาเที่ยวอย่างเดียวนะ มาทำงานนะคะทำงาน สนุกค่ะอยู่อินเดียสนุกมาก มีอะไรแปลกๆใหม่ๆลานหูลานตาไปหมด ก็เหมือนกับ ทุกประเทศนั่นแหละ แต่ว่าความแตกต่างมันอาจจะแตกต่างกันการใช้ชีวิตวิถีชีวิตบ้านเมืองอะไรเนี่ย มันก็แตกต่างกันนะคะ บางประเทศก็อีกแบบหนึ่งอินเดียก็อีกแบบหนึ่งประเทศไทยก็อีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละ ก็ได้ถ่ายทอดให้ดูนะคะว่าการใช้ชีวิต ในอินเดียของนี่เนี่ย เรามาใช้ชีวิตอยู่ยังไงเนาะ การกินการอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ บางอย่างเราต้องซื้อบางอย่างเราต้องปลูก อะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่มาให้ดูอีกอย่างนะที่อินเดียไม่กินแต่เรากินนะคะ เราพยายามรักษาไว้อย่างดีเลยนะ จะเป็นตำลึงนะคะตำลึงนี่ไง ตำลึงอินเดียไม่กินนะคะ อินเดียไม่รู้จักเนาะการสอนให้เก็บการสอน ให้เด็ด ใบยังไง กินส่วนไหนของตำลึง เราต้องสอนหมดนะคะ บางทีเพื่อเด็กในครัวเนี่ยเราต้องสอนให้ทำให้รู้จักวัตถุดิบของเรานะคะ ตำลึงอะเต็มไปหมด เมื่อก่อนเขาเคยเก็บไปให้เขาเด็ดนะ ใบแก่ๆเนี่ยเขาเอาหมดเพราะเขาไม่รู้ก็ไม่กิน แต่มีนะคะมีที่อินเดียมี แต่ว่าเขาไม่กิน <laughs> เพราะเขาไม่กินเลยมันปัญหาตรงที่ว่า เอ้ย ก็ทำยังไงเขาเอามาทำยังไง จะเอาใบขนาดไหนอ่อนขนาดไหน แก่ขนาดไหนอะไรแบบเนี้ย ต้องสอนหมดทุกอย่างนะคะ สอนหมด <laughs> แต่ตอนนี้ก็โอเคละได้รู้แล้ว สวยมากเลย ปลูกผักเสร็จลมเริ่มมาเลยนะคะ ตอนนี้ลมเริ่มมาฝนใกล้ตกแล้ว โอ้ ฝาก Kitchen โลโซอาหารไทยในอินเดียด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ